เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ที่ผมกลับมาในเกมนี้เพราะว่ามีคนขอผมมานะครับ มีคนขอผมมาบอกว่า ให้ผมเล่นโหมด Hell 200 วันให้ดูหน่อย ผมก็เลยอ่ะ ลองดู ผมจะเล่นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เริ่มกันเลย เริ่มใหม่เลยนะ ไปวันแรกของเรา มันอยู่ยากอยู่นะ เกมเนี้ย โหมด Hell มา อันดับแรกก็ตัดไม้ก่อนเลย อย่าเพิ่งเข้ามาใกล้นะ ผมทำไอ้นี่ก่อนดีกว่า ไอ้ นี่ขวานกับดาบ จัดไป 3 อันเลย อันนี้ก็ทิ้งไว้นี่แหละ อันนี้ก็เก็บไปตอนนี้จะมืดแล้วเนี่ย ผมต้อง ตอนนี้ผม ได้อยู่ ผมว่าจะทำท็อตไง ผมว่าเปลี่ยนเป็นกองไฟดีกว่า หาไม้เพิ่มก่อน อ่ะ ตอนนี้เราเจอน้ำแล้ว เจอง่าย <laughs> เจอง่ายอยู่แล้วเนี่ย อ่ะ สงกรานต์นี้ทุกคนมีแผนจะไปไหนกันบ้างครับ พูดคุยกันได้นะ แต่ผมคงจะไม่ได้ไปไหนหรอก คงจะเล่นเกมอัดคลิปอยู่นี่แหละ <laughs> อัดคลิป ให้คนดูได้ดูอ่ะ วันแรก วันแรก ไปกันเลย วันแรก วันแรก ไม้อยู่ไหนหมดเนี่ย ขอไม้หน่อย ขอไม้หน่อย ขอไม้ มันมาแล้ว ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ่ะ มังกรช่วยอยู่ เรามีมังกรนะ <laughs> วิ่งวนไปก่อนแล้วกัน วันแรก อยู่ยากหน่อย น่าจะประมาณ10วันแล้วถึงจะทำได้มั้งพวกกำแพงพวกบ้านน่ะ ตอนนี้ก็วิ่งวิ่งไปก่อน เริ่มจะหิวน้ำแล้วเนี่ย กว่าจะเช้านี่ก็นานนาน ดูดิ ช้ายังกับเต่า ใกล้แล้ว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  เร็ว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 หิวข้าวเนี่ย เออ หาอะไรกินก่อน นี่ไงแมงมุม สักอันสักอัน เออสองตัวเลย มีทรายด้วย แจ๋ว ทางพอดี อัพเป็นหินใช่ไหม pickaxe หิน อ่ะ เก็บนี่ไปด้วย ช่วงแรกเราต้องใช้นะ ขวดน้ำ ได้ขวดเดียว คือผมต้องทำอะไรบ้างเนี่ย ผมลืมไปหมดแล้ว <laughs> ลืมไปหมดแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คือเราต้อง อยู่ให้ได้ก่อน อันดับแรก ผมมันต้อง นี่ ใช่ไหม ไม้สี่ฐานสี่เหล็กสี่ อ่ะ ชึบชึบ เดี๋ยวเราจะอัพเป็น pickaxe เงินเลยแล้วกัน จะได้ไวๆเนาะ จะได้ฟาร์มไวๆเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวเกิดช้าตายยากอีกแหละ ไม่ใช่ตายยากนะ คือแบบ ตายมัน จะยาก
Okay.
เออ ไม่ใช่ตายยาก เกมนี้ตายก็จะตาย พูดวนไปวนมาอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ถึงทองแล้วดีกว่าแจ๋ว ผมหิวน้ำแล้วเนี่ย จะมืดแล้ว จะมืดแล้ว ทันไหมวะ ทันไหมวะเนี่ย รองเท้าก็ยังไม่มี <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใจเย็นนะเพื่อน อย่าเพิ่งฆ่าเรา เราเพิ่งอยู่ได้วันที่2เอง เหล็ก ถ่านสี่ ไม้ ขาดไม้อีกไง โอ้โห จะมืดแล้ว ทันไหมเนี่ย ทันไหมเฮ้ย ทันไหมเฮ้ย ทันไหม ทันไหม เอาไม่ใช่ ไหนล่ะ นี่ไง เดี๋ยวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แปะ เรียบร้อย โอเค พอได้อยู่นะ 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 เอ้ย กินน้ำ เออ ได้อยู่ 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 โอเค กินเข้าไป ไม่ได้เตรียมของอะไรเลยวันนี้ คือหาของกินอย่างเดียว ขุดถ่านไปด้วย ขุดถ่านไปด้วย ขุดถ่านไปด้วยเฮ้ย แป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียวไอ้เสื้อขาวมันมาแล้ว หิวข้าวแล้วด้วยเนี่ย หิวข้าวแล้วด้วย เห็นต้นแอปเปิลไหมนี่ไง นี่ไง ยา เอ้ย เกือบ เกือบไหมล่ะ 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 หิวน้ำอีก โอ้โห รู้สึกเหมือนโดนทรมานยังไงก็ไม่รู้แฮะ <laughs> เออ ดีแล้วมีมังกรนะ ทันไหมเนี่ย ทันไหม เออ โอเค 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 ได้อยู่ ได้อยู่ กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน เออ อยู่ยากจัด อยู่ยากจัด หิวข้าวแล้ว ทนหน่อยแล้วเพื่อน อย่าเพิ่งตาย เหลือ8แล้ว เหลือ8แล้ว อย่าเพิ่งทำอะไร อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ โอเค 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 โอ้ ไหน ไหน ไหนของกิน เตรียมหาของกินก่อน โอ้ย ผ่านไปได้ด้วยดีนะวันที่3หิวข้าวเกือบตายแล้วเมื่อกี้ เกือบไปแล้ว หาของกินก่อนเลยตอนนี้ โอเคหิวให้ด้วยเพิ่ม น้ำเดี๋ยวผมตุนน้ำไว้ก่อน อาหารน่าจะไม่ค่อยยากแล้ว ผมจะต้องหา ไอ้หมูอ่ะ หมูกับพวกเสือพวกอะไร เสือ <laughs> หมาป่าพวกหมาป่านั่นแหละ เสือมาได้ไงวะในเกมนี้ มีเสือด้วยเหรอ เนี่ยไม่ทันไรก็หิวน้ำอีกแล้ว เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน ถ้าไม่ตายก่อนนะ
โอ้ย
1 2 3 4 5 10โอเค เรามีน้ำแล้ว ทำกับดักไว้ก่อน โอเคเจอแล้วเจอแล้วนี่แหละนี่แหละนี่แหละมา อย่าเอ้ยไม่โดนโอเค อืดอืดอืดต้องการเนื้อต้องการเนื้อ โอเคข้าต้องการเนื้อข้าต้องการเนื้อข้าต้องการเนื้อ หิวทั้งเนื้อหิวทั้งน้ำแล้วเนี่ย ต่อไปคือห้องน้ำนะ คือห้องน้ำขาดไม่ได้เลยห้องน้ำ ผมทำได้หรือยัง ห้องน้ำมันใช้อะไรบ้างหญ้าสี่ไม้สี่ หินหก ผมมีอะไรสี่ไม้ไม้ไม่มีแฮะ ตัดไม้ก่อนแล้วกัน เราจะต้องอยู่ไม่ห่างจาก แคมป์ไฟของเรานะอยู่ใกล้ๆไป เก็บไว้เก็บไว้ เผื่อจำเป็นได้ใช้นะนี่กินด้วยกินได้ด้วย ทีนี้เราก็จะได้ห้องน้ำแล้วนะ รอเช้าก่อนเดี๋ยวผมจะทำห้องน้ำ ทำตอนนี้ก็ได้มั้งเนี่ย ทำได้ ไอตัวนี้มันมา ผมต้องทำรองเท้าแล้วนะเนี่ย ไม่งั้นผมโดนไอ้ผีผู้หญิงอะ เดี๋ยวไอ้ผีผู้หญิงมันจะโยนอะไรใส่ผมก็ไม่รู้ เพราะผมตอนนี้ผมต้องการความเร็วแล้ว ต้องวิ่งเร็วๆกว่านี้หน่อย ตอนนี้เรารอดมาได้3 วันแล้ว ก็โอเคนะ ถึงวันแรกมันจะยาก <laughs> หิวข้าว <laughs> วิ่งวนไปก่อนแล้วกัน ยังทำอะไรได้ไม่มาก โอเค ตุนน้ำเหมือนเดิม น้ำ ไป แล้วก็ ตัดไม้ตรงนี้เลยแล้วกัน มีต้น นี่ต้นแอปเปิลใช่ไหม แจม ตัดไป ตุนไว้ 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 กินตุนไว้ เยอะๆ อย่าเพิ่งทำอะไรเลย เอาหลอดอาหารให้เต็มก่อน โอเค อีกหนึ่ง กินเล่นไปฮะ เฮ้ย ยังเหลือนี่หว่า 2ต้น ยังเหลือ2ต้น แจม ได้ทั้งไม้ ได้ทั้งผลไม้ อ่ะ ดาบ ดาบอยู่ไหนอะ เอ้า ของไม่พอ ตัดไวขึ้นแล้ว ตัดไวขึ้นแล้ว เฮ้ย เอา อย่างนี้มันก็เกิดไวสิครับ แจม อีกแค่อันเดียว อีกแค่อันเดียวก็ได้ป้อมฮิวแล้ว สบาย ทีนี้ <laughs> เฮ้ย ไม่ทันมันหรอก วิ่งไวขนาดนั้นนะ ตอนนี้อาหารพร้อม น้ำพร้อมแล้ว เราก็จะวิ่งได้ไกลกว่าเดิม ออกมาได้ไกลกว่าเดิม เราก็จะฟาร์มได้ไกลกว่าเดิม แล้วเราก็จะกลับไปที่เดิม ทำไอ้นี่ก่อน นี่ ขยายอาณาเขต ขยายขอบเขต เอ้ย โดน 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 เออ โดนอีกไหมเนี่ย โดน ไม่โดน ไม่โดน โอเค ได้อยู่ นะมันมาแล้ว มันเอาผมแล้ว โอ้โห เฮ้ยดีนะมันไม่โยนใส่อีก อย่าโยนใส่อีกเลยนะ อย่าทำฉันเลย เข้าใจไหม <laughs> ข้าอยากมีชีวิตรอด <laughs> จัดการมันสิ มังกรลูกพ่อ เมื่อไหร่มันจะตายให้อ่ะ ที่อยู่ในถ้ำมันแรงแรง อุ้ย โดนเฉย อีกแค่2นัดผมน่าจะดับแล้วเนี่ย ตายไปแล้ว มันจะดักหน้าผมไหมเนี่ย นั่นไง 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 ชอบวิ่งดักหน้า อย่าวิ่ง เวลาเลี้ยวห้ามเลี้ยวแบบ ฉาก <laughs> ห้ามเลี้ยวแบบฉาก เลี้ยวแบบฉากจะโดน วิ่งช้า เฮ้ย นี่ไง เจออีกแล้ว อ๋อ แต่ว่าไอ หมาป่ามันอยู่ไหนกันเนี่ย อย่าออกนอกเส้นทาง อย่าออกนอกเส้นทาง โอเค นี่ ไอ้ เดี๋ยวกระรอก อะไรพี่กระรอก พี่กระรอก พี่กระรอก ได้เนื้อหนึ่ง นี่แหละที่เราต้องการ นี่คือสิ่งที่เราต้องการ มาสิครับ เนื้อ ไอ้หนังสองละ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เอาใหม่ พอเลยนะ ตายครั้งเดียวก็พอแล้วนะ ไม่เอาอีกแล้วนะ เพชรผม เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว ตัวนึงอีกตัวนึง ต้องระวัง ต้องระวัง ไม่กล้าไปใกล้แล้วไอ้แมงมุมเนี่ย เดี๋ยวมันจะเอาผมตายอีก